สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพาทุกท่านมารู้จักกับต้นกัลปพฤกษ์หรือว่า ชัยพฤกษ์ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางพบได้มากในประเทศเมียนมาและทางตอนเหนือของประเทศไทย เป็นไม้ทรงพุ่ม ใบแบนกว้าง ดอกสีชมพูอ่อนๆ ออกเป็นช่อระหว่างทิ้งใบหรือผลิใบใหม่ ชื่อก็เรียกแตกต่างกันออกไป แล้วแต่ถิ่นที่อยู่นั้นๆเนาะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ กัลปพฤกษ์เป็นพันไม้ยืนต้นขนาดกลางความสูงประมาณ 10-15 เมตร เปลือกนอกสีเทา ลำต้น มีรอยเป็นเส้น เล็กน้อยแต่กิ่งก้านพุ่งสู่ด้านบนไม่ค่อยเป็นระเบียบ ใบเป็นแผงมีใบย่อยประมาณ 5-6 ใบ 5-6 คู่ ออกเรียงตรงกัน ตามใบเป็นคู่ๆ ใบบางเรียบปลายใบแหลม ขนาดของใบกว้างประมาณ 2-4 เซน ยาวประมาณ 4-7 เซน แต่พอดูผิวเผินพอว่าใบเขาคล้าย ใบขี้เหล็กบ้านเรายอดขี้เหล็ก คล้ายมาก ถ้าไม่สังเกตดีๆนะจะเหมือนเลยแหละ ส่วนการออกดอกออกดอกเป็นช่อตามกิ่งก้าน มีกลิ่นหอม มีสีชมพูแกมขาว ดอกบานจะมีความกว้าง ประมาณ 2-3 เซน มีกลีบดอก 5 กลีบ ตรงกลางกลีบดอกจะมีเกสรตัวผู้สีเหลือง ผลเป็นฝักกลมๆยาว มีสีดำ เมื่อแก่เนื้อในฝักมีสีขาวกั้นเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นจะมีเมล็ดเรียงอยู่ภายใน หนึ่งฝักก็จะมีประมาณ 15-30 เซน มีลักษณะใบเป็นพุ่มใบแบนกว้าง ส่วนคุณประโยชน์เนื้อในฝักเป็นใช้เป็นยาระบายอ่อนๆ เปลือกและฝักเมล็ดทำให้อาเจียน ลดไข้ แล้วก็ปลูกเป็นไม้ประดับเนาะ เพราะว่าเขาสวยมาก แต่จะออกดอกปีละครั้ง เฉพาะช่วงหน้าร้อนเนี่ยเริ่มโรยลาและเริ่มจะหมดและเหลือไม่เยอะแล้ว ส่วนการดูแลเขาเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดจัดๆอยู่กลางแจ้ง น้ำต้องการปริมาณน้ำน้อยถึงปานกลางควรให้น้ำ 7-10 วันต่อครั้ง ดินชอบดินร่วนซุยดินปนทราย ปุ๋ยใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักอัตรา 1.2 กิโลกรัม ต่อต้น ปีหนึ่งก็ใส่ประมาณสัก 3-4 ครั้ง แต่ที่เนี้ยไม่ได้ใส่แล้ว อาศัยใบเขานั่นแหละร่วงลงมาแล้วพอดีเขาอยู่ริมน้ำด้วย ดินตรงนั้นนะมันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปเติมธาตุอาหาร ที่พรอยู่ดินจะดีมากๆ ไม่ว่าจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ผลหรืออะไรเนาะ เห็นไหมที่พรปลูกกล้วยเอ่ยปลูกมะนาว ปลูกมะม่วง ผลดีมาก ผลตอบรับดีจริงๆ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ย การปลูกนิยมปลูกในแปลงปลูกเพื่อประดับบริเวณบ้านและสวน ควรปลูกให้ห่างบริเวณบ้านพอสมควร
อุ้ย
เพราะเป็นไม้ที่มีการแตกกิ่งก้านสาขาใหญ่ ขนาดหลุมประมาณ 50 50 50 หมายถึงกว้าง 50 ลึก 50 เท่าๆกัน ทั้ง3ด้านเนาะ ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ดินร่วนอัตรา 1:2 ในการผสมเพื่อทำการปลูกใน คือช่วงแรกๆไม้ที่เราได้มามันยังอ่อนแออยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องเอามา ก่อนที่จะลงปลูกต้องมีการเตรียมดินปลูกก่อนเพื่อรองหลุมเขา การขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดการตอน วิธีที่นิยมและได้ผลดีก็คือเพาะเมล็ดเพราะมันจะช่วยให้ระบบรากเขาจะแข็งแรง ถ้าเราตอนเนี้ยอายุจะไม่ค่อยยืน แต่ว่ามันจะเห็นผลไวเท่านั้นเอง ถ้ากิ่งตอนเนี่ยไม่นานก็จะเห็นดอก แต่ว่า ระบบรากสู้ใช้เมล็ดไม่ได้ ถ้าเราปลูก ต้องการให้ก็อยู่นานๆเนาะ ใช้เมล็ดเถอะดีที่สุด ไม้ประเภทเนี้ยใช้เมล็ดดีที่สุดในความเห็นของพรนะ พรว่าถ้าเราไปใช้กิ่งตอนเนี้ย อายุจะไม่ยืน ไม้พวกนี้จริงๆก็อยู่ได้เป็นร้อยปีเลยนะ อย่างต้นเนี้ย ไม่ต่ำกว่า50ปีดูจากรอยแตกของลำต้นน่ะ นี่ขนาดมีการตัดแต่งไปแล้วนะ เขายัง ต้นยังใหญ่อะ คิดดูต้องแหงนคอตั้งบ่าเรือนยอดที่ออกดอกนู้นน่ะอยู่เรือนยอด อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเนาะ บางที่เขาจะเรียกอะไรนะ เหมือนของญี่ปุ่นน่ะ เพราะมันคล้าย ถึงคล้ายมากเลยแหละกับซากุระของญี่ปุ่นน่ะ จริงๆไอเนี้ยใช้เป็นสัญลักษณ์ของทหารเรือด้วย ชัยพฤกษ์ช่อชัยพฤกษ์เพราะว่าสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ใน รัชกาลที่5ท่านโปรด ให้ตั้งขึ้น สวยไหมล่ะ ไอ้นี้ใบเขาเห็นไหม ถ้าเราเทียบดูดีๆ ใบเหมือนเป๊ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ